สวัสดีครับพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งช่องคนบ้านหนองม่วง มื้อนี้มากินจิ้มจุ่มย่างอยู่อุปซอลา ร้านไอ้
เออสัตว์
ร้านไอ้ครับ
อยู่
ซับดีอยู่ <laughs> ก็
อ้ายมัน
อันนี้ส่วนครอบครัวยายต่อยนี่ นี่ยายต่อยครับยายต่อยมากับพ่อใหญ่พร้อม
จ้า
พาลูกชายเรามาพร้อมลูกชายเราเห็นบ่พุ่น เออ ลูกชายหลานเรา พาลูกมาหลานมากินครับมากินจิ้มจุ่ม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่พี่กินบ่พี่ อัน ตัวมักกุ้งอันนั้นหมดแล้วก็บอกเพิ่นเอามาให้อีกได้เพิ่นว่าเพิ่นบอกเอามาให้ได้
ตั้งก็ได้
เออสั่งได้หมด คุณว่าครับ เพิ่นว่าสิเปิดได้ประมาณ2อาทิตย์ครับก็มีนี่ครับ
เขามองถึงสายตาดอก
เพิ่น เปิดได้มา2อาทิตย์แม่นบ่
2 อาทิตย์ค่ะ
ครับเพิ่นเปิดได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับ
พี่เหนียวบอกเพิ่นไป
ลางคนก็บ่ทันได้รู้ครับอยู่อุปซอลาครับอุปซอลา
ขอการรีวิวเลย
เจ้าของเดียวกันกับ Amazing ไทย Amazing Stockholm ครับผม
เมสิ่งไทย
เจ้าของเดียวกันกับไทย Amazing
เมสิ่งไทยเปลี่ยนชื่อร้านเพิ่นอีก
เออก็แล้วแต่สิเอิ้นล่ะหม้องหั้น ร้านเดียวกันกับร้านสต็อกโฮล์มครับผม Amazing ไทย นี่ก็ โต๊ะซุ้ม
ไปอะไร
ว่างๆก็พากัน มาสรรหาหม้องกินพี่น้องเอ้ย
ตะลี่ ได้ ตะลี่ ยิ้มใส่กล่องนะ
ยิ้มใส่กล้องด้วยน่ะเอา เอ้ยมีการอายบ้างด้วยอายเอามาทายแล้วมาทายแล้วกิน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 
หวานแยกหวานนะ
<laughs> ครับ
มาอยู่กับว่าฝากช่องมาอยู่ Channel ด้วยนะคะ
เอ
ไม่เอา มาอยู่พูดไม่เพราะ
อ ครับ
ไม่เอา
ขอทาว
วุ้นเส้นบ่นานี่นานี่แม่บอกอะไรมาอยู่วุ้นเส้นบ่
โอ้บ่ตม
เอาหมูนั่นมันเป็นสูมันจังว่ามันจังบ่เผ็ด
เอาคือบ่ใส่ย่างคือบ่ใส่เนื้อย่าง
อย่างโยนเต่าหน่อยต้ม
นี่ มื้อนี้
เส้นบ่
มา ครอบครัวครับพาเมียมาบ่ได้พ้อเลาตั้งแต่ก่อนปีใหม่พู้น
ผู้ใดล่ะ
ก็เลยโทรชวนเลามากิน อยู่ใกล้บ้านเพิ่นนำก็เลยถือโอกาสชวนมานำนี่กับพ่อใหญ่ศรี
แม่ไปตามเรียกว่าบอกว่าไปต้มบ่
เออพามากิน ลองเบิ่ง
คันว่าแซ่บสิพามาอีกแม่นบ่
เออ แม่น อยู่ใกล้กันอยู่แต่บ่ค่อยได้พ้อกันปานใด บ่ค่อยมีเวลา
แม่ย่อยแล้วถามเอ้าเห็นบักแมวมาเฮียนเจ้าติว่าซั่น เออครึ่งปีมาเทื่อหนึ่ง
มันบ่ค่อยมีเวลานะธุรกิจรัดตัว
อืม น้าแม่นน่ะขับรถชนเขาก็เงียบตีนหัก นอนอยู่ขอนแก่น2
อืม
อาทิตย์
โอ้น้ำฮ้อนเหรอฮ้อนเหรอใส่หยังเนี่ยแมวแมวนี่ใส่หยังเนี่ย มันเดือดอยู่ซื่อบ่มีแนวใส่เด้อนั่น
ฮะ
เอาก็ลงไปใส่แน่แนวต้มเดี๋ยวต้มแล้วก็ต้มตัว
โอเคใส่แล้วใส่
ผัก
อันเนี้ยพญา
แล้ว
ที่ใส่สั่น
ศีลอันตับเจ้าเจ้าสิย่างหรือเจ้าสิลวกซั่น
ไอ้ปอนลงไอ้ ไอ้กับมันอะไรกับปอนลง
บ่เป็นหยังดอกไว้จังซี่ล่ะ ครับย่างเตาย่างง่ายเยอะ ใส่ได้ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับเป็นบุฟเฟ่ต์ คนละเท่าไหร่กว่า
249
249ครับผม
250ก็ว่านะ
เป็นไงบ่กับปะเอาวะ
อันนี้
ให้แม่ให้แล้ว
เอาแม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มันเผ็ดป่ะล่ะ
แม่จะเอานี่ก็ได้ แม่ กับปะ
อ้าวพ่อใหญ่เกิน พ่อใหญ่เกินกินข้าวผัก
ของมือก็กินนี่แม่แล้วแล้วมีแต่กูกินแล้วว่า
เออ
อืมใจเย็น
กินรอดกินรอดเดี๋ยวเอามาใหม่ได้อยู่ พอถอยใต้กล่องก่อน
อืม
ใช่ใช่ คนละใช่ทั้งหมด
เออถ้าเอาสู่คนสู่คนนั่นล่ะ
นี่ทางหัวขาวไว้มาใช่หลาย
เอาป่ะเนี่ยเอาป่ะนั่นน่ะ
เนี่ยบอกให้พี่แม่
แม่คนเจ็บเอาไว้ยังคน
เอาให้พ่อใหญ่ติล่ะ
ก็ Thawee เฮ็ดเลย
มันสุกป่ะล่ะปลาหมึกของเราน่ะแม่
เฮ็ดก็กินโลดนะ
ฮะ
กินโลด
พ่อใหญ่สิเอาผักมาลงไหม
อืมเออแม่
อ่า
ไป
ก็ละทีกินรสดูน่ะ
อันนั้นเจ้าสิลวกหรือเจ้าสิย่างกุ้ง
ก็ละเด้อหลายแล้ว นี่คือว่ากินแล้วหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อนนะครับ โอ้โหล่ะฮ้อนโอ้
อันนี้กินน้อยน้อยน้ำจิ้มสีต่างกัน
ก็แล้วกินเองเองโลด
เอากินแล้วป้าต่างหาก
โอ้มีฮอตชูชีครับ นี่เห็นบ่ชูชี
ตั้งแบบที่แบบ
เอาอย่างต้องหยิบ
เอาแบบทอดอีกบ่ เอาแบบทอดอีกจานหนึ่ง
บ่นี่แม่เอานี่มาให้พะยังสีนั่นน่ะปลา
นี่ได้กับแบ่งกินกันดี
บ่ปลาไหม
เอาเพื่ออะไรพัก
เอาแม่นี่ให้พะยังกันเรามักบ่
เอาไปมาเอาไปใส่
ที่กระร่มนั่น เอาถ้วยใส่เอามาสำหรับเอา
ไม่ได้
เออเอา
แบ่งไว้
เอา
หาจานแบ่ง
นี่ฮอตชูชีครับ ซูชิซูชิ เปิดฟังผมก็จะได้ไป โอ้แขกเขาเจ้าเริ่มเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เอาคะน้าใส่นี่ก็ได้จั่งซี้
มันเดือดคักบ่อ่อนลงเนาะ
เอาไปกินเออ เฮ็ดไปก่อนข้อยถ่ายก่อน ว่า
ไม่ได้เอาบ่
พ่อใหญ่ศรีนั่นเลาสิเอาปลาอยู่มั้งปลาลัก
ไอ้เอารักบ่
เออ
ขอแต่ลักได้บ่เนี่ย
รักอย่างเดียวรักอย่างเดียว
เอาแต่ลักเอาแต่ปลาจั่งซี้นะ บ่เออก็ล่ะสั่งเพิ่นซามิซิมินั่นล่ะ แซ่บบ่แม่ ไอ้น้ำจิ้มอันนี้แม่นน้ำจิ้มอิหยังนี่
จากอันนี้ก็นี่มาที่เป็นหวานหวาน น้อย
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอน้ำจิ้มสุกี้เพิ่นได้บ่ มันมีน้ำจิ้มสุกี้อยู่บ่
บอกเอาไม่ได้กินสามคน
โอเคโอเค อยู่อุปซอลาเด้อพี่น้องผู้ใดบ้านอยู่แถวนี้ก็ลองแวะมาซิมเบิ่งคันคนผู้ใดบ่ทันได้มาก็ได้ ร้านเขาเจ้าเปิดใหม่มันเป็นร้านซูชิเก่า เพิ่นเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นร้านปิ้งย่างครับพี่น้อง เจ้าของเดียวกันกับAmazing Thai Stockholm ครับผม อยู่กลางใจเมืองเลยครับใกล้ๆสถานีรถ
ไฟ
รถเมล์เนาะรถเมล์รถไฟครับ
มีแต่ไฟ
ตรงกันข้ามกัน อยู่คนละฝั่งกันครับยัง 5 นาทีล่ะจาก รถเมล์ป้ายรถเมล์มา
แม่ตัวเข้าใจบ่
ว่าเอา พ่อใหญ่ก็บ่เอาเด้อหัวใจ
พ่อใหญ่ศรีจะลวกบ่เอาลวกบ่รึย่าง
บ่นี่กำลังลวกอยู่ใส่กำลังทางตักสเต็ปก่อน
บ่ยังบ่กินหยังเลย
เออเดี๋ยวกินดอก ย่างไปก่อน
นี่ได้เอาลงจากตาผมไม่สิลวกแล้วบ่
บ่นั่นล่ะเลามักลวกก็ให้เลาลวกนั่นตั่วเนาะ เออลองใหม่
น้ำจิ้มสุกี้มาขอทายกับน้ำจิ้มสุกี้มา
ก็นั่นแหล้ว น้ำ เดี๋ยว
บอกเขาแล้วว่า
ต้องให้
ขอ
แม่น
เข้ากัน
น้ำจิ้มสุกี้ได้บ่เหมียว
ต้องให้เข้ากัน เดี๋ยวก็จะมาเดี๋ยวก็จะมา
นั่นเด้ปลาหมึกอยู่ข้างหลังได้ไหมของเราน่ะเราเหลียวเห็นบ่ พ่อใหญ่เกิ้นนั่นน่ะอยู่ข้างหลัง มันก็สิแซ่บอยู่เออเดี๋ยวเอาลองดู
Stop stop stop
กินหลายๆกินหลายๆ
ใจเย็น
เออ
ใจเย็น ทำหน้าแถว โอ้ยคือเดือดกัดเลยบ่อ่อนลง
ประมาณนั้นเลยประมาณนั้น เหมียวเหมียวอ่อนไฟนะจักหน่อยเหมียว มาอ่อนไฟนะ
ฟังเลย
เออนั่นล่ะอ่อนลงยังจักหน่อยให้มันนั่นเลยแล้ว มาอยู่แซ่บบ่มาอยู่
โทษนะคะ
แซ่บบ่
มีเป็น
เอาเว้าได้ไหมล่ะเนาะ
หรือว่ามีแต่น้ำจิ้ม
แซ่บบ่
จ้ะน้ำจิ้ม
ครับ
อยากอายเนี่ย
เออ
มันจะร้อนตัวนี้แหละ
เอาอันนั้นมาอยู่เว้าอันนั้นไปหาไอ้มันชื่อหยังก่อนล่ะลูกไอ้นั่นไหม
นับตังค่ะ
เออนับเงินดู
นับเงินนับตังค์
เร็ว
เอาไหมปลาหมึก
เซเว้าดูฮัลโหลนับตังค์ว่าดู
มากินน้ำบอ
คุณสบายดีไหมลองเว้าดู
<laughs> ในขวดนั้นมาอยู่ว่าคนกินอยู่
โอ้พุ่นล่ะ
ตัวนี้ยังกินหัวกุ้งไหมคะตัวนี้ อันนี้ก็กินกุ้ง
บ๊อบบี้คือบ่ย่างกุ้งบ๊อบบี้
กินได้
เอามาอีกก็ได้ตัวเขาเจ้าบอกอยู่ แซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เอาดิโกด เออ โอ้ดาราเฮาคือเฮ็ดสะเดี๋ยวมา เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เออ ขอทายอยู่ดอกเนาะ
เง่าไปได้วันนี้พ่อละ ตายเง่า
ใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นใจเย็น โอเค ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ